คุณคิดว่าการไลฟ์สดให้ดู professional เป็นเรื่องยุ่งยากใช่ไหม option ทั้งหมดนี้คุณสามารถทำได้ใน StreamYard ในช่วงโควิดแบบนี้นะคะ หลายๆ คนก็เริ่มปรับตัวมาใช้แพลตฟอร์มบนโซเชียลมีเดียกันมากขึ้น รวมถึงการประชุม meeting หรือว่าเรียนกันผ่านออนไลน์ หลายคนอยากจะแชร์สตรีมมิ่งผ่าน Facebook ซึ่งเราก็มีโปรแกรมหลายตัวมากเลยนะคะ ที่น่าสนใจ แต่ที่ผ่านมานะคะซาได้ลองไลฟ์มา สองสาม ครั้ง แล้วรู้สึกประทับใจกับโปรแกรมนี้มาก ๆ เลย เพราะว่ามันมีฟังก์ชันที่ทำให้เราดู professional ลูกเล่นเยอะแยะมากมาย แล้วก็ใช้งานง่ายมาก ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าโปรแกรมนี้ใช้งานยังไง
โอเค พอเราเข้ามาในหน้าของ StreamYard นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอในการล็อกอินแบบนี้ ซึ่งมันดูแบบใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็แค่ใส่ตัวอีเมลเข้าไปเพื่อให้ StreamYard เนี่ยส่งเลขล็อกอินนะคะกลับมาให้เรานะคะที่สำคัญก็คือเราต้องรู้เนาะว่า password ที่เราจะได้เนี่ยมันคือเลขอะไรนะคะ ตอนนี้ทาง StreamYard ก็ส่งเข้ามาในอีเมลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาตัวเลขตัวนั้นเข้ามาคีย์ได้เลยนะคะแปดสามหนึ่งเก้าหกห้าโอเคนะคะ แต่ว่าตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่า password ตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ พอเข้ามาหน้าแรกเห็นไหมคะ StreamYard เนี่ยเป็น operator operation ที่แบบใช้งานง่ายมากๆ โอเค พอเราเข้ามาเรียบร้อย ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าตัว StreamYard เนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่มีฟังก์ชันอะไรที่ดูยากเลย ก็ใช้งานง่ายมากๆเลย นั้นก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปดูก่อนนะว่าเขามีแพ็กเกจอะไรให้เราบ้างนะคะ สมมุติถ้าเรากดมาที่ปุ่มอัปเกรดตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นเลยว่าของ StreamYard เนี่ยมีโปรแกรมตั้งแต่ฟรี Basic แล้วก็ Professional นะคะ ถ้าสมมุติว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่มั่นใจว่าจะใช้ดีหรือไม่ดีเนาะ ก็ลองใช้แบบฟรีไปก่อน ซึ่งตัวฟรีเนี่ยถือว่าให้ฟังก์ชันที่เราสามารถ stream ผ่าน Facebook ได้อย่างสบายๆเลยนะคะ แต่มันจะติดอยู่นิดเดียวก็คือว่าตรงหัวมุมด้านขวามือเนี่ยก็จะมีโลโก้ของ StreamYard แปะอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็จำนวนชั่วโมงในการใช้เนี่ยสามารถใช้ได้เดือนหนึ่งถึง ยี่สิบ ชั่วโมงเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดท่านไหนที่คิดว่าเอออยากจะมีโลโก้เป็นของตัวเอง หรือว่ามีฟังก์ชันที่มากกว่าเนี่ยเราก็สามารถมาเลือกแผนที่สองได้นะคะ เป็นแผนแบบ basic แล้วก็เป็นยอดนิยมด้วย คือซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถใส่โลโก้ได้ ใส่ overlay แบบให้มีภาพเคลื่อนไหวระหว่างที่มีคนพูดนะคะ หรือว่าเปลี่ยน background นะคะ แล้วก็สามารถอัดได้ สามารถ stream ครั้งหนึ่งเนี่ยผ่าน สอง สถานีได้เลย อาจจะลงไปทั้ง Facebook ทั้ง YouTube พร้อมกันนะคะ ส่วนตัว Professional ก็จะเพิ่มฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มขึ้นมานะคะสำหรับทั่วๆไปเนี่ยถ้าเราอยากใช้เพื่อ Streaming ในการแชร์ผ่าน Facebook นะคะหรือว่าประชุม Meeting เนี่ยจริงๆสำหรับแพ็กเกจฟรีเนี่ยก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ ทีนี้เรากลับมาที่ Broadcast นะคะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูทั้งสองอย่างแบบฟรีแล้วก็แบบที่เป็น basic ให้ดูนะคะนะคะการเข้าครั้งแรกเนี่ยเขาอาจจะมีให้เลือกนะคะว่าเราจะไปที่เพจไปที่หน้าโปรไฟล์หรือจะไปที่ YouTube เราก็สามารถเลือกได้นะคะแล้วก็กำหนด title ได้เลยนะคะว่ารอบนี้เราจะพูดหัวข้อเกี่ยวกับอะไรนะคะพอเข้ามาปุ๊บนะคะก็จะเป็นการเซตหน้าจอเนาะว่าเราอยากให้คนเห็นเราจากกล้องเนาะถ้าตัวนี้ก็จะเห็นกล้องนะคะแล้วก็เราสามารถปิดกล้องไปก็ได้นะคะก็จะเห็นเป็นรูปโปรไฟล์ของเราซึ่งถ้าเราอยากเปลี่ยนโปรไฟล์ก็มาตรงนี้เลยนะคะ edit avatar นะคะเลือกรูปได้เลยว่าเราอยากจะใช้รูปตัวไหนก็อัปโหลดจากในเครื่องเลยนะคะหรือว่าใช้ ตัวที่มีอยู่นะอันนี้ก็สามารถเซตได้นะคะโอเคส่วนเรื่องของไมค์นะคะสามารถเปิดปิดเสียงได้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะคะถ้าเรามาตรงฟันเฟืองเนี่ยเราสามารถเลือกกล้องบางคนอาจอยากจะใช้กล้อง external แยกออกมานะคะซึ่งเราสามารถกำหนดกล้องในการเลือกตรงนี้ได้นะคะเราสามารถเปลี่ยน background ข้างหลังได้นะคะแต่ว่าข้างหลังก็จะต้องเป็นพื้นที่สีเรียบจริงๆนะคะไม่งั้นมันอาจจะไม่ชัดแบบนี้เนาะอ่างั้นเราใช้แบบไม่มี background ไปก่อนเพราะบางคนอาจจะอยากมี green screen อยู่ข้างหลังเนาะแล้วก็ทำให้แบบเป็นสตูดิโอเลยนะเป็นแบบงานนี้เป็นสตูดิโอนี้มาอีกรายการหนึ่งอีกสตูดิโอหนึ่งสามารถเปลี่ยน background ได้เลยนะคะพอเราเซตตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เข้าไปที่ Broadcast Studio ก็เข้าไปในสตูดิโอของเราได้เลย Studio นะคะก็อาจจะมีโลโก้ StreamYard เพราะอันนี้เราใช้แบบฟรีอยู่เนาะเราก็จะเห็นฟังก์ชันในการเซตนะคะพอเราเข้ามาปุ๊บนะตอนแรกๆเนี่ยเราก็จะเป็นสีเทาๆแปลว่าเรายังไม่ได้เข้าไปในรายการนะคะถ้าเราอยากเข้าไปในรายการเราก็กด add เข้าไปเลยนะคะพอเข้ามาปุ๊บเราก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้เนาะแต่ถ้าเรามีสองคนเราสามารถทำให้จอเนี่ยแบ่งเป็นสองคนนะคะหรือว่าสามคนสี่คนมันก็จะสปลิตตามหน้าจอเลยนะคะและวิธีที่เราจะดึงเพื่อนเข้ามานะคะอันนี้ก็ง่ายมากเลยแค่กดคำว่า invite นะคะพอกด invite ปุ๊บเขาก็จะมีลิงก์นะคะที่เราสามารถแชร์ให้กับคนที่เราอยากเข้าร่วมให้เขาเข้าร่วมนะคะก็คือแค่ copy ลิงก์ตัวนี้ส่งให้กับคนที่เราจะดึงเขาเข้ามานะคะกดคำว่า copy นะคะแล้วก็ส่งไปทาง ไลน์ ก็ได้นะคะหรือจะส่งไปทาง Gmail ก็ได้นะคะเดี๋ยวอันนี้เราลองดึงเพื่อนเข้ามาเราจะได้เห็นว่าหน้าจอเวลาที่มี สองสาม คนเนี่ยเป็นยังไงนะคะ มีคนเข้ามาแล้วนะคะหนึ่งคน ซึ่งคนนี้เนี่ยก็จะเป็นสีเทาๆนะคะ ถ้าเราอยากให้เขาเข้าร่วมเนี่ย เอ่อ เราสามารถกดเข้าร่วม อันนี้เราเป็น main เนาะ แล้วก็เพื่อนที่ร่วมเข้ามา ทีนี้ถ้าเราเลือกการแสดงผลเนาะเป็นแบบแนวตั้ง อันนี้ก็จะเป็นรูปลักษณะของแนวตั้งนะคะ แล้วก็เป็นรูปแนวนอนเนาะ อันนี้เราก็ต้องปรับให้จอเป็นแนวนอนนิดนึง อ่า นะคะ พอเป็นแนวนอนปุ๊บ เห็นไหมคะ มันก็จะแบบ มันก็จะดูดีกว่าเนาะ แล้วก็การกำหนดว่าใครจะเป็น main speaker นะคะ ซึ่งถ้าวันนี้เรามีผู้ร่วมสักสามคนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีขึ้นมาอีกเนาะ แล้วก็คนที่เป็น host หลักเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ อยู่ในจอใหญ่นะคะ แล้วก็ เอ่อ อยากจะเซตเป็นซ้ายขวาได้หมดเลยนะคะ และที่สำคัญเราสามารถ share screen ได้ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เอ่อ สมมุติเราเซตเนาะว่าเราจะเปิดตัว PowerPoint ขึ้นมาสักหนึ่งอันนะคะ สมมุติว่าเราต้องการจะ share screen เนาะ เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าหน้าจอไหนนะคะ อย่างอันนี้เรากดเลยนะคะว่า share screen พอเข้ามาปุ๊บมันจะให้เลือกด้วยนะคะว่าจะ share screen แบบ Windows ที่เราเปิดอยู่เลยเนาะ หรือเฉพาะบางโปรแกรมนะคะ หรือในลิงก์ที่เป็น YouTube ก็ได้นะคะ ใน Chrome นะคะ อย่างอันนี้เราลองเข้าไปในตัว YouTube นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอที่แชร์ขึ้นมาเลยนะคะ เพื่อให้คนเห็นระหว่างที่เรากำลังบรรยายอยู่นะคะ สมมุติเรากำลังจะพูดถึงวิธีการใช้ YouTube นะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยใครที่รู้จักคิดให้ครบก็จะต้องติดตามไปด้วยนะคะ แล้วก็สามารถทำให้ speaker เนี่ยเป็นคนเดียวก็ได้ คลิปตัวอย่างนะ ระหว่างที่เรา speak ไปนะคะ เราก็สามารถปรับให้มีวิทยากรทั้งสองคนเลยก็ได้นะคะ หรือจะเป็นคนเดียวเด่นๆ แล้วให้สไลด์เราเล็กก็ได้นะคะ หรือจะให้สไลด์แบบใหญ่ขึ้นมาเลยนะคะ ระหว่างที่โชว์ภาพนี้ อย่างเช่นเราอยากจะเปิดคลิปนี้ก่อน เพื่อก่อนเข้ารายการนะคะ ก็สามารถรันคลิปโดยการแชร์ผ่าน YouTube ก็ได้นะคะ พอจบตรงนี้ปุ๊บเนาะ สมมุติเราบอกอยากให้ speaker ขึ้นมาเลยนะคะ เราก็กดที่หน้าจอตรงนี้ได้เป็นโซโล่เดียวเลยนะคะ เป็น layout แบบโซโล่เดียว ระหว่างที่เราโชว์สไลด์นะคะ ถ้าเราอยากจะปิดเราสามารถทำให้เป็นสีเทาได้นะคะ หรือเอาออกจากสกรีนไปก่อนนะคะ ตัวที่เป็น PowerPoint หรือว่าตัวที่เราโชว์อยู่ก็จะเป็นสีเทานะคะ เวลาเราเลือกสองคนนะคะ วิทยากรก็ขึ้นมาคุย อาจจะสัมภาษณ์คุยกันนะคะ หรือเราจะสวิตช์ให้คนนี้พูดเดี่ยวไปเลยก็โซโล่นะคะ เห็นไหมคะว่าตัวนี้สนุกมากเลย และที่สำคัญอย่างที่บอกถ้าเราไม่อยากให้มีโลโก้เนาะ เราสามารถที่จะสมัครเป็นรายเดือนได้เนาะ แล้วก็ add โลโก้ของเรา ตรงนี้เราก็ไปอัปโหลดโลโก้ที่เราต้องการ เข้ามารอไว้เลยนะคะพอถึงเวลาปุ๊บเราอยากจะโชว์โลโก้ตัวไหนนะคะเราก็ add เข้ามา ซึ่งโลโก้แต่ละตัวเนี่ยเราสามารถเตรียมเอาไว้ได้นะคะว่าช่วงนี้เราอยากให้เป็นโลโก้ตัวไหน ถึงเวลาตอนนี้นะคะเราอยากจะเปลี่ยน background นะคะ พอเราเปลี่ยน background เราสามารถ ทำให้คนแบบเออเห็นได้ว่าอ่าช่วงนี้เป็นนี่นะคะหรือว่าเปลี่ยน background เป็นแบบนี้ได้ นะไม่ให้มี background เลยนะคะปกติมันจะเป็นสีดำแบบนี้ นะแล้วระหว่างนี้เราอาจจะใช้ตัว overlay เนาะสร้างให้มันมีสีสันมี มุมบนมุมล่างเนาะหรือว่าเป็นภาพเคลื่อนไหวก็สามารถทำได้นะคะตรงนี้กำหนดเป็นแบบ GIF ก็ได้ให้มันเป็นภาพเคลื่อนไหวประมาณสามสิบวินะคะหรือเราอยากจะให้เป็นคลิปสั้นๆไม่เกินสามสิบวินะคะเข้ามานี้ก็จะเป็นภาพที่วิ่ง พอกลับมาปุ๊บเราก็ มาเข้ารายการต่อซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าเราอยากไลฟ์ go live เนอะกดปุ๊บมันขึ้นไลฟ์เลย ไม่ต้องเซตเอ่อ streaming code ไม่ต้องเซตอะไรเลยแค่กดไลฟ์มันก็ไปเลยหรือเราสามารถตั้ง schedule ได้ด้วยนะคะว่าเราตั้งใจจะไลฟ์ตอนกี่โมงทำเป็นภาพให้คนแบบมาติดตามนะว่าตอนนี้เราจะไลฟ์ สมมุติเป็นวันพุธ คอมเมนต์นะคะระหว่างที่ไลฟ์อยู่เนี่ยเกิดมีคนคอมเมนต์เข้ามาเราสามารถเลือกคอมเมนต์ของผู้ชมทางบ้านนะคะเพื่อ เอ่อกด ก็ได้นะคะว่าเออตอนนี้มีคนนี้ถามเข้ามานะคะจะ hide หรือจะไม่ hide ก็ได้เนาะแล้วก็มี private chat ด้วยนะคะสมมุติว่าถ้าวันนี้เราแบบ ระหว่างที่เรากำลังรันรายการอยู่เราไม่สามารถใช้เสียงหรือคุยกันได้นะคะเราสามารถส่งผ่าน private chat ได้ ตัว StreamYard เนี่ยก็เป็นโปรแกรมหนึ่งที่เราสามารถใช้สามารถใช้ไลฟ์ผ่าน Facebook แบบง่ายๆเลยแล้วก็ไม่ต้องใช้ ความสามารถของคอมพิวเตอร์เยอะนะคะทำได้หมดทุกคนแล้วก็ใช้ง่ายมากคนที่เราเชิญเข้ามาก็แค่กดรับแล้วก็เข้ามาสู่สตูดิโอเราได้เลยนะคะสมมติตอนนี้เราจบรายการเรียบร้อยนะคะเราก็สามารถ leave ออกไป นะคะ พอเรา leave ออกไปนะคะตรงนี้เนี่ย นะต้องบอกเลยว่า เราสามารถกลับไปดูนะคะโพสต์ บอด broadcast post ย้อนหลังนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะดาวน์โหลด นะคะเซฟเป็นวิดีโอได้เห็นไหมคะ download recording นะคะไอ้ตรง download recording ตรงนี้นะคะเขาจะเก็บให้เราประมาณสักเจ็ดวันนะคะถ้าเลยจากเจ็ดวันไปแล้วเราไม่ดาวน์โหลดมานะคะเราก็จะดาวน์โหลดไม่ได้ นะคะเราก็เก็บเป็นไฟล์วิดีโอได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว StreamYard ตัวหนึ่งนะคะที่เรารู้สึกว่ามันใช้ง่ายมากเลยแล้วหลายคนก็ถามมาว่าเออคราวที่แล้วที่เราได้ใช้ ไลฟ์ไปเนี่ยเป็นโปรแกรมอะไรมันดูแบบไหลลื่นแบบดีมากเลยนะ ก็ต้องแนะนำเพื่อนๆนะคะว่าตัวนี้ใช้ง่าย แล้วก็สนุกด้วย ก็จบ StreamYard คร่าวๆประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าใครมีคำถามหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้
ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันจนจบ แล้วก็ถ้าชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญต้อง Subscribe ด้วยนะ แล้วถ้าคุณอยากได้เนื้อเรื่องหรือเรื่องราวสาระดีๆอะไรคอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะคะ เราจะไปทำมาให้คุณแน่นอนค่ะ